สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ วันนี้ไม่ได้ไปเดินป่าเห็ดแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปเก็บเห็ดให้ชมมานานแล้วนะคะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเรือนี้ก่อนค่ะ เพราะทุกวันนี้น้อยวันน้อยครั้งต่อวันค่ะ ที่จะมีเรือนำเที่ยวเนี่ยมาให้ได้เห็น เมื่อก่อนนี้เรือนำเที่ยวแบบนี้ค่ะ จะเห็นแทบทุก 5 นาที เพราะว่ามันจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในเมืองนี้เยอะมากๆค่ะ แต่ทุกวันนี้ ทุกท่านก็คงจะทราบดีนะคะว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติ เดี๋ยวเขาก็จะแวะไปจอดท่าตรงนี้นะคะนี่เนี่ย ตรงมันจะมองไม่เห็นมันจะเป็นผนังห้องกั้นอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยวเข้าไปจอดท่าตรงนั้นแหละค่ะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยพอคนลงตรงนั้นแล้วเขาสามารถที่จะ ถ้าหากเดินนะคะ สามารถที่จะเดินไปยังผ่านมันจะผ่านหน้าตึก Empire State เลยล่ะค่ะ แล้วมันก็จะตรงไปโอ้ มันสามารถเดินเที่ยวได้หลายแห่ง นั่นเห็นไหมคะ เขากำลังเลี้ยวแล้ว นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็อากาศดี ที่จะมาพูดถึงก็คือมะรุม มะรุมนี้เพาะง่ายมาก เอาเมล็ดมาจากเมืองไทยค่ะ เพาะทีไรก็ขึ้นทุกทีแล้วขึ้นง่ายมาก แต่ว่าเคยเล่าให้ฟังแล้วมันเลี้ยงยาก ที่ว่าเลี้ยงยากเนี่ย เพราะว่ามะรุมไม่ชอบอากาศในห้อง มะรุมจะชอบอากาศที่อยู่กลางแจ้ง อย่างเช่นตามระเบียงนะคะเนี่ย อย่างอพาร์ตเมนต์ที่เขามีระเบียงแบบนั้นน่ะ ช่วงอากาศร้อนแบบเนี้ย ยกกระถางมะรุมไปไว้ข้างนอกระเบียง มะรุมจะงามมากเลย เคยปลูกมาเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ช่วงหน้าร้อนก็ยกกระถางผักออกไปไว้ที่ระเบียง มะรุมงามเลยแหละ ต้นสูงประมาณ 2 ศอก แต่พอหน้าหนาวยกเข้ามาในห้อง ทั้งที่เปิดไฟให้นะคะ เปิดไฟให้แทบ คือตอนกลางคืนเนี่ยจะเปิดไฟให้ผักในกระถาง ก็เอาไม่อยู่ค่ะ มะรุมใบมันจะเป็นจุดๆ แล้วในที่สุดใบมันจะร่วงหมดเลย แล้วก็ตายค่ะ เนี่ยอย่างตอนนี้เป็นอีกแล้วเนี่ยค่ะ นี่จะเห็นเป็นจุดขาวๆเนี่ยค่ะ ที่ใบเนี่ยเป็นอีกแล้ว นี่ค่ะ ที่เป็นจุดขาวๆเนี่ย ไหนดู เนี่ยค่ะเนี่ย เริ่มเป็นจุดขาวๆแล้ว ยิ่งใบแก่ๆเนี่ยจะเห็นชัดเลย เนี่ย มันจะเป็นจุดขาวๆ ก็ไม่รู้แหละ อยู่ก็เลี้ยง เนี่ยค่ะ เป็นจุดขาวๆแบบเนี้ย ยังไม่รู้ธรรมชาติของมะรุมว่าต้นขนาดนี้นะคะความยาวแค่นี้สูงแค่นี้ต้องเอาเชือกผูกไว้ไม่งั้นแล้วล้ม ไม่รู้ว่าต้นสูงแค่นี้เด็ดยอดได้หรือยังค่ะอยากให้แตกเป็นพุ่ม ท่านผู้ชม ท่านใดพอจะรู้เกี่ยวกับมะรุมนะคะว่าต้นเล็กๆแค่นี้เนี่ยเขาจะมีใบกี่ชั้นละชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ไม่รู้ว่าเด็ดยอดได้หรือยังค่ะถ้าเด็ดยอดได้จะเด็ดเผื่อเขาแตกเป็นพุ่ม จะปลูกเอาไว้เก็บใบกินเพราะว่าใบมะรุมนั้นเขาบอกเป็นยาอายุวัฒนะนะคะ มัน สามารถที่จะ กินเป็นผักสดได้แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆมีวิตามินต่างๆลองเข้าไปดูใน Google นะคะ แต่เขาบอกว่าเมล็ดเม็ดของมะรุมเรียกเมล็ดสินะคะเพราะว่าฝักหนึ่งมีอยู่หลายเม็ดก็จะเรียกว่าเมล็ด เขาบอกว่าเมล็ดของมะรุมน่ะมันจะมี เขาจะจำกัดเวลากินนะคะอย่างเช่น ถ้าหากกินวันนี้เนี่ย ให้ห่างเว้นช่วงห่างไปอีก15วันถึงจะกินได้ เท่าที่อ่านมานะคะแต่ส่วนใบเนี่ยไม่เคยได้ยินไม่เคยอ่านเจอว่า ต้องเว้นระยะห่างแค่ไหนในการกินใบ หลายคนอาจจะมองข้ามใบมะรุม อย่ามองข้ามนะคะยิ่งที่บ้านเราเนี่ยโอ้โหตอนกลับไทย มะรุมเขาจะปลูกเอาไว้ตามที่ว่างต่างๆตามบ้านจัดสรรค่ะหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ที่เขามีที่แล้วเขาปลูกไม้ดอกไม้ประดับเอาไว้แล้วเขาก็จะปลูกต้นมะรุมเอาไว้ด้วยค่ะ ยอดงามงามกลับทีไรเนี้ยกินยอดมะรุมกินใบมะรุมทุกวันเลย แล้วก็เก็บใบมาตากแห้งแล้วก็เอากลับมาที่นี่ด้วยค่ะ เนี่ย <laughs> เอากลับมาที่นี่ถุงเบิ่มเลยป่านนี้ยังไม่ได้เอาออกมากินเลยค่ะ ใบมะรุมนั้น มันจะมีรสเผ็ด แล้วก็เป็นขมๆหวานๆกินแล้วมันชุ่มคอ เคยเห็นในวิดีโอน้องบางคนเขากินใบมะรุมกับส้มตำ ลองเอามากินกับส้มตำโหมันเข้ากันมากเลย ใน อเมริกาเนี่ยค่ะ บางรัฐเนี่ยเขาจะปลูกมะรุม ได้ตลอดปีเลยเหมือนบ้านเราเลยเพราะว่าอากาศมันจะคล้ายบ้านเรามันจะมีฝักดกมากเลยค่ะ อย่างที่จะพูดให้ฟังนั้นคือรัฐแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียเนี่ย ส่วนมากหลายๆเมืองนะคะจะมีอากาศคล้ายบ้านเรา จะมีทั้งต้นเพกาหรือต้นลิ้นฟ้าบ้านเราค่ะ มีทั้งมะรุม มันจะมีครั้งหนึ่งพี่คนไทยที่ เคยทำงานอยู่ด้วยกันตอนมาอยู่ที่อเมริกา มาอยู่ที่รัฐนิวยอร์กเนี่ย ไม่เคยไปอยู่รัฐอื่นนะคะ อยู่แต่รัฐนิวยอร์กนี่แหละค่ะ มาครั้งแรกก็รัฐนิวยอร์ก แต่ไม่ใช่เมืองนี้นะคะ ก็ได้ทำงานกับพี่คนไทยคนนั้นแหละ พี่คนไทยคนนั้นแกเคยอยู่ที่ ฟลอริดา เอ๊ะ เมื่อกี้พูดผิดสิ ไม่รู้ว่าพูดฟลอริดาหรือแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียเนี่ย คนจะรู้จักแคลิฟอร์เนีย ในชื่อของ LA กับซานฟรานมากนะคะ แต่ว่า แคลิฟอร์เนียก็บางแห่งก็จะมีอากาศคล้ายบ้านเรา บางคนเนี่ยเขาจะปลูก ย่านาง โหยงามมากเลยที่ LA เนี่ยค่ะ แม้กระทั่งที่ซานฟราน ทั้งย่านางทั้ง แต่มะรุมนี้ไม่รู้นะคะ แต่ว่ามะรุมเนี่ยจะรู้แต่ว่าในแคลิฟอร์ในอีกละ ในฟลอริดา นี่เห็นในวิดีโอเลยนะคะ ต้นมะรุมเนี่ยโอ้โหต้นเบ้อเริ่มแล้วก็เดี๋ยวพูดถึงพี่คนไทยคนนั้นให้ฟังก่อน สามีเขาเป็นทหารเขาเจอกันที่เขาบอกว่าเขาเจอกันที่แหลมฉบังที่เมืองไทยนั่นแหละค่ะเขาเล่าให้ฟัง แล้วพอแต่งงานกันเขาก็มาอยู่อเมริกา ก็ย้ายไปอยู่หลายเมืองที่มี น่าจะเป็นเมืองที่มีค่ายทหารมั้งค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เมื่อตอนที่เขาอยู่ที่ เอาอีกละ ที่ฟลอริดาเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่โรงงาน คัดมะม่วง มันจะมีมะม่วงนะคะ คัด ไซส์คัดขนาดของมะม่วง แล้วพี่เขาบอกว่าที่ฟลอริดาเนี่ย เวลาเขาเดินไปเนี่ยค่ะ มันจะมีมะระขี้นกขึ้นอยู่ตามพงหญ้า เยอะเลยมะระขี้นก แล้วก็มีมะม่วงแก้ว ดกด้วยมีทั้งน้อยนา มีทั้งหน่อไม้ค่ะ มะขามก็มีพี่เขาบอก แต่ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ได้รู้จักน้องคนไทยอีกคนนึง น้องคนไทยเขามีร้านอาหารอยู่ที่ ฟลอริดา แล้วเขาก็มีบ้านอยู่ที่ฟลอริดาด้วยค่ะ ที่บ้านเขาน่ะมันจะมีต้นเพกา โอ้ ฝักเพกาหรือฝักลิ้นฟ้าเนี่ย ฝักเบ้อเริ่มเลยเหมือนกับที่บ้านเราเลยค่ะ แล้วก็มีมะรุมเขาก็สอยมะรุม เห็นแล้วยังนึกอิจฉาเลยเพราะว่าชอบกินมะรุมค่ะ แต่เพกานั้นไม่ชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบกินเพกาค่ะ แต่ว่าชอบกินมะรุม นี่แหละค่ะ ก็จะคอยดูต่อไปว่าจะรอดให้ได้เก็บกินไหม ถ้าหากว่าเก็บใบกินตอนเนี้ย เก็บได้แล้วแหละ แต่กลัวเขาตาย ก็ยังไม่กล้า ยังมีเมล็ดอีกเยอะที่ยังไม่ได้เพาะ นี่ตรงนี้ก็นะเห็นไหมคะเขาเริ่มโตแล้ว ถ้าไม่เอาไม้ มาปักแล้วก็เอาเชือกผูกมันจะเอ็นไปแบบนี้ค่ะ เนี่ยงามงามนะก็จะเอ็นสงสัยต้อง ต้องเอาไม้มาปักแบบนี้แล้วก็เอาเชือกมัด อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับมะรุม เกี่ยวกับต้นมะรุม ช่วยบอกด้วยนะคะว่า ขนาดนี้เนี่ยเด็ดยอดได้หรือยัง ถ้าเด็ดยอดได้ค่ะ จะเด็ดเพื่อให้เขาโตโอ้ดูใบนี้ นี่ไงคะเนี่ยโอ้ใบนี้เขาร่วงใบเบิ่มเลย เนี่ยจะเป็นจุดขาวๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าจุดขาวๆเนี่ยเกิดจากอะไร มะรุมมีประโยชน์มากๆค่ะ ทางบ้านเรา เก็บมานะคะ เก็บมา ถ้าไม่อยากจะทำกับข้าว ไม่อยากจะทำแกงส้ม แกงอ่อมอะไรก็เอามากินกับส้มตำ กินเป็นผักสดเนี่ยแหละค่ะ มีประโยชน์ เมื่อตอนที่กลับไทยเวลาเดินออกกำลังเดินเล่นตอนเช้าเนี่ยค่ะ ชอบเดินเก็บดอกอัญชันตามซอยนั้นซอยนี้ เวลาผ่านต้นมะรุมเนี่ย ช่วงที่กลับนั้นมันจะเป็นช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภา แล้วก็ตลอดเดือนมิถุนามะรุมจะแก่แล้วค่ะ มีฝัก บางต้นเนี่ยฝักที่แก่มันจะหล่นลงแล้วเม็ดเต็มเลยค่ะ เก็บได้เป็นกำเลยโหดีใจมาก เมล็ดมะรุมนั้นเพิ่งรู้ว่าเป็นยาแก้ไอ เวลาเรา ระคายคอจะไอเนี่ยให้เอาเม็ดมะรุมเนี่ยมาเคี้ยวๆแล้วมันจะชุ่มคอทำให้ไม่ไอค่ะ ก็น่าจะใช่ ชอบกินนะเม็ดมะรุมมัน จะเป็นขมๆหวานๆบอกไม่ถูกแต่ว่ากินมากไม่ได้นะคะ อย่างสมมติว่ากินวันนี้2เม็ดเนี่ยให้เว้นห่างอีก15วันถึงกิน เพราะว่ามันจะมีสารอะไรบางอย่างในเมล็ดมะรุมนะคะ อากาศดีมากวันนี้อากาศดี 93 ฟาเรนไฮต์วันนี้ตั้งใจจะไปเดินป่าทำคลิปเก็บเห็ดแต่ว่า ปวดเข่าแล้วก็ปวดขายังไม่ดีขึ้นนักค่ะ แก่เฒ่ามามันจะเป็นแบบนี้แต่คนอื่นเขาไม่เห็นจะเป็นเลยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีเห็ดถั่วแชกกี้เมนน่ะ อยู่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์เนี่ยเดินไปแต่เช้ามืดตี 4ตี 5ไปทำคลิปเก็บเห็ดถั่ว ไม่ปวดขาเลยเพราะว่ามันไม่ไกลค่ะแต่ตอนนี้อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะคะน่าจะเป็นสกูตเตอร์นะนั่นน่ะ คิดว่าใช่เดี๋ยวรอดูใกล้ๆน่าจะใช่ค่ะ ใช่แล้วแหละ วันนี้เป็นวันจันทร์ ทำไมเข้ามาแต่เช้าใช่แล้วสกูตเตอร์ค่ะ นั่น ก่อนอื่น <laughs> ฝากช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อุ๊ยใช่สกูตเตอร์จริงๆกี่คันน่ะ1 2 3ประมาณ5คัน โอ้ 5 คันค่ะ เขาคงขับแข่งกัน ต้องขับแข่งกันแน่ๆค่ะ มันถึงจะสนุก โอ้ มองบนนี้มองลงไปมันจะเห็นภาพที่สวยกว่าไปดูข้างล่าง ดูข้างล่างมันจะคนละบรรยากาศนะคะ นู่น เอ๊ะ ตาไม่ดี น่าจะเป็นสกูตเตอร์ หรือเรือก็ไม่รู้ โอ้ ตามัว สกูตเตอร์แน่เลยค่ะ เอ๊ะ หรือเรือ สกูตเตอร์แน่ๆเลยอะ นั่นน่ะ โอ้ สนุกเขานั่นน่ะ ใครตาดีๆคงจะมองออก ดูเหมือนเรือค่ะ ต้องขอโทษด้วย มองไม่ชัดจริงๆค่ะว่าเป็นเรือหรือเป็นสกูตเตอร์ ต้องขอโทษด้วยค่ะ คนแก่ตามัว ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยว อันนี้เป็นตึก One World Trade ค่ะ <laughs> ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ